สวัสดีครับนะครับผมพบผมอีกแล้วนะครับผม Erkzaka Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาดูการแตกต่างนะครับผม ระหว่างยี่ห้อ พี โอ พี กับเลกับยี่ห้อ เอส วาย นะครับผม นะครับ มาดูกันเลยนะครับผม Poison Ivy นะ มาดูที่ Poison Ivy กันก่อนเลย แป๊บนึงนะครับผมไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ นี่นะครับผม นะครับ จะมีประมาณนี้นะครับผมของ เอส วาย นะ หน้าตายิ้มเนี่ยจะสวยนะครับผม แต่หน้าโกรธจะแปลกๆแบบ เหมือนกับกับกับกันนะครับผม แปลกๆนะ นะครับผมก็จะมีแส้แถมมาให้นะครับผม ก็ถือว่าสวยนะครับผม เอส วาย นะครับผม ขอ Y ต้องสวยแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นของ พี โอ พี นะครับผม อันนี้เนี่ยคือผมเนี่ย ถามว่าสวยไหมก็โอเคนะผมถือว่าโอเค แต่ว่าก็สู้ เอส วาย ไม่ได้นะครับผมคือเดี๋ยวตรงนี้ก็ต่างแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยก็ต่างแล้ว เอส วาย เนี่ยมันจะเป็นแบบหญ้าเข้ม อันนี้จะเป็นหญ้าอ่อนๆนะครับผม นี่จะกินหลัง นั่นก็มี แล้วนี้นะครับผม คือผมไม่โอเคกับหน้าหลังหน้ายิ้มมากเลยอะ เนี่ยนะครับผมเป็นอย่างเงี้ย ดูแบบแปลกๆนะ นี่นะครับผม แปลกๆอะนะ แปลกๆอะนะครับ ก็วันนี้ขอจบคลิปเปรียบเทียบไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย ส่วนคลิปโจ๊กเกอร์แลนด์นะครับผม มาพรุ่งนี้นะ เอส วาย โจ๊กเกอร์แลนด์พรุ่งนี้ครับผม แต่ว่ารอโหลดอาจจะเป็นวันอังคารนะครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกด Like subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย